สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าเนาะ เสน่ห์อีสานแชนแนล ยามหนูครับ ยามหนู เมื่อคืนบ่หมานครับ ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว ลงไปแล้ว <laughs> จนกว่าจะฮอด 100 ฮอด 1,000 คน ยามใดจั่งค่อยจะลงยาวๆ ครับ นี่ก็ลงสั้นไปก่อน เอ้ย มีหยังถืกบ่น้อ บ่มีแนวถืกซ้ำ เห็นบ่ ถืกบ่ถืกเนาะ มันมาควัดอีกแล้ว โอ้ย มากินเหี่ย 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 เอ้ย นี่ห้อยหยังนี่ มันไม่กินเหยื่อ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้ หนูขาว หนูขาว เอา แล่นดี หนูหยังขนจั่งซี้ หนูแผง นี่ครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวหนึ่ง เออ เป็นจั่งใดล่ะ ปิด มือก็